โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะ เพื่อนๆวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Way of the Qilin นะทุกคนหรือว่าวิธีแห่งกิเลนนั่นเองนะเพื่อนก็ ห่างหายเขาเรียกว่าห่างหายกันไปสักนานเลยนะสำหรับเกมนี้นะ วันนี้ก็ ถือโอกาสมากลับมาเล่นกันสักหน่อยนะทุกคนด้วยงบ สามพัน นะเพื่อนๆเบ็ดห้าสิบไป เปิด auto ไปเลยนะทุกคนยาวๆกันไปดูดิกิเลนนะเราจะไม่ซื้อนะทุกคนจะไม่ซื้อ free game เด็ดขาดนะทุกคนนะ หมุนหาเองเล่นเองเลยเพื่อนๆมาดูกันว่า หลังจากที่เราไม่ได้เล่นมันนานมากแล้วก็ไม่มีใครขอให้เล่นนะทุกคนเกมนี้ ไม่รู้ว่าถ้าเล่นแล้วจะมีคนดูหรือเปล่านะสำหรับกิเลนไม่รู้ยังจะมีคนชอบอยู่หรือเปล่านะเกมนี้ แต่ว่าอยากเล่นไงแต่ก่อนนี้คือชอบนะเป็นหนึ่งในเกมที่ชอบนะทุกคน เพราะถ้ามันไหลมันจ่ายเนี่ยคือมันจ่ายโหดมากนะกิเลนเป็นเกมหนึ่งที่ไหลโหดมาก คือแบบว่าไอตัว Y อ่ะทุกคนเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นกรอบทองแล้วจ่ายกลายเป็น Y ใช่ไหมมัน มันแตกไงแตกเป็นสัญลักษณ์ช่องเล็กๆเป็น Y หลายๆตัวอย่างเงี้ยแล้วแบบมันทำให้เรา มีรายการจ่ายที่มากขึ้นนะเลยมีโอกาสที่จะแตกมากกว่าเดิมนะทุกคน เหมือนมันเพิ่มตัวจ่ายนะ Y ของกิเลนอะ เพราะมันจะแตกออกมาเป็นหลายๆตัวไง มันดีตรงนี้แหละทุกคน โอเคก็พูดไปเพลินๆหายไปแล้ว หนึ่งพัน นะทุกคน ก็วันนี้ม้าม่วงก็เล่นอยู่ที่ megagame หกห้านะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาเล่นที่เดียวกันกับม้าม่วงนะหรือใครอยากจะรู้ว่าม้าม่วงเล่นอยู่ที่ไหนนะ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านใต้คลิปกันได้เลยนะทุกคนในลิงก์ด้านใต้คลิปก็จะมีลิงก์มาเล่นที่ megagame หกห้านะ แล้วก็อีกลิงก์นึงจะเป็นลิงก์เข้ากลุ่ม Golden Time นะทุกคนสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเข้ากลุ่มเพื่อมาดูตารางการแตกนะ หรืออยากจะมา เข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มแบบจะได้ตามกันมาเล่นนะก็กดไปได้เลยนะลิงก์ด้านใต้คลิปเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะทุกคนเป็น กลุ่มที่เอาไว้พูดคุยนะสำหรับคนที่เล่นสล็อตด้วยกันเฉยๆนะทุกคนหรือว่า เอาไว้มาดูตารางนำเล่นนะ มา เอ้ยยังถือว่าดีอยู่ เอ๊ะไม่ไม่เอโอ้โห อุ้ยเข้า free game เพื่อนๆมาแล้ว free game รอบแรกของเราโอ้โห แล้วทำไมคูณมันเยอะจังเพื่อนๆคูณแบบคูณสี่แต่หกหมุน <laughs> โอ้ ไม่เป็นไรถ้าไหลนะน่าจะขึ้นคูณแบบโหดๆได้นะเพื่อนๆ คูณเพิ่มทีละสี่อ่ะ ไปก่อน ขึ้นไป คูณเก้า ไหลต่อไหมเพื่อน เคสวย ไปคูณสิบสามเฮ้ย ถ้ามันไหลแบบนี้นะทุกคน มีลุ้นนะวู้มาแล้ว อุ้ยช็อตนี้ยังไง มาอีกพันสอง มาอีกทุกคน เฮ้ย ไหลว่ะ มาแล้วว่ะทุกคน อ้าว หยุดเลย อุ้ย แต่ขึ้นมา เก้าพัน นะทุกคน เปิดเดียวได้เลิกวะเนี่ย มาม่วงไม่เคยได้แบบนี้เลยนะทุกคน หกหมุนแล้วคูณทีละสี่ถือว่าโหดอยู่นะ ไหลคือแบบจบเลยอะ แล้วคูณไปยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าแล้วไงทุกคน เอาดิ ขึ้นหมื่นทุกคน อุ๊ย เลิกเลยดีกว่านะเพื่อนๆก็ <laughs> ขึ้นหมื่นแล้วอีกสามหมุนยังไงนะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคน เราคงเลิกเลยดีกว่านะ สามพัน ขึ้น หมื่นสามพัน แล้วทุกคนกำไร หนึ่งหมื่น ทวนทวนนะตอนนี้นะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้มะม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูเนี่ย คอมเมนต์มาขอกันได้เลยนะทุกคน คูณ สี่สิบเอ็ด โอ้โห โหดจัดปะทุกคน สุดอยู่นะ กินเลนวันนี้ไป โอเค ก็ไว้เจอกันเกมต่อไปนะทุกคน ก็เจอกันครับผม บ๊ายบาย